สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับวัด เรียกว่ามีโอกาส ไปวัดไปทำบุญนะคะ ไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์หรือช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับงานทอดกฐินก็ได้นะคะ เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่รัก ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ บางคนนะคะช่วยเหลือสังคมได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลนะคะ โดย Chariot นะคะ การเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้โดดเด่นนะคะนะใครคิดอยากเดินทางไปทำงานไกลต่างถิ่นต่างแดนการทำวีซ่านะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ งานทางด้านเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ ทหารตำรวจนะคะ ค่อนข้างเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ หรือใครบางคนมีโอกาสเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่นะคะรีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยนะคะเก้าถ้วยอาหารการกินช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ กินเยอะนะคะ หรือเรียกว่าจะมักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ บางคนเลิกงานมาก็ต้องแวะตลาดซื้อของนะคะ กักตุนนะคะ เต็มตู้เย็นนะคะ อาหารการกินเขาเรียกว่าต้องระวังด้วยนะคะ ระวังน้ำหนักตัวนะคะ เกี่ยวข้องกับ พวกแป้ง พวกเบาหวาน พวกน้ำตาลนะคะนะเพราะว่าเรากินเยอะทานเยอะ The World โดดเด่นนะคะในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนนะคะ การทำวีซ่านะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร ช่วงนี้เรียกว่าคนวันอาทิตย์มีดวงเดินทาง บางคนขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ หรือมีโอกาสกินทานอาหารนอกบ้านนะคะ นะหรือว่างานทางด้านออนไลน์ หรือว่างานโซเชียลนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกนะคะ ระหว่างประเทศนะคะ งานทางด้านประเภท นี้นะคะค่อนข้างเด่นนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ก็มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะ มีโอกาสไปทำบุญไปวัดร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะ บางคนเจอกันทางออนไลน์ หรือว่าโซเชียลนะคะ เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข5 7 9 1นะคะ5791นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินดาบนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ ในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าลุยนะคะนั้นลำแข้งลำขานะคะ วันนี้นะคะ ทุกอย่างต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ บางคนมีดวงเดินทางแบบกระทันหันก็ได้ หรือนะคะ อาจจะโดนคำสั่งแบบ กระทันหันนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะ หรือบางคนเรียกว่าทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้ รีบไปนะคะ แล้วก็รีบกลับนะคะ10ดาบนะคะนะต้องการใช้รถใช้ถนนต้องไม่ประมาทเลยนะคะนะช่วงนี้นะคะมีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ ใครขับรถเร็วนะคะเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ เรียกว่ามีโอกาสซ่อมแซมรถนะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะนะมีโอกาสเข้าอู่นะคะมีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะ บางคนซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงอะไหล่นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Lover นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะ เรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อนะคะ กับใครในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะงานทางด้านที่ต้องใช้คำพูด หรือว่างานบริการนะคะ ประเภทที่ต้องดูแลลูกค้าที่แคร์ลูกค้า หรือว่าความสวยความงาม ร้านอาหารนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ The Moon ทำงานกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นเข้ากะนะคะ พักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือบางคนกังวลใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนเครียดในเรื่องของการงานได้ด้วย มีโอกาสเปลี่ยนงาน มีโอกาสย้ายงานนะคะ มีเขาเรียกว่าจุดหักเหได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ให้มองที่ใหม่ให้มันเรียบร้อยก่อน อย่าเพิ่ง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่สำหรับบางคนเขาเรียกว่ามีดวงยกย้าย มีดวงเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพ ไมเกรน ความดันนะคะ นะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ อาการวูบมึนๆ งงๆ บางคนเกี่ยวข้องกับสุขภาพปวดหลังนะคะ กระดูกสันหลังนะคะ หมอนัดหรือเปล่านะคะนะเกี่ยวข้องกับสุขภาพช่วงนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะเขาเรียกว่าไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ นะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เราอาจจะเป็นห่วงนะคะ คุณแม่ก็ได้ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ พี่ป้าน้าอาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะณช่วงนี้นะคะก็จูงมือกันไปทำบุญบ้างนะคะนะเขาเรียกว่ามีโอกาส มี ความรู้สึกบางคนนะคะนะน้อยอกน้อยใจคนรักหรือว่าโดยเฉพาะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายหรือบางคนเขาเรียกว่า อยู่ในห้วงของความรักเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0068นะคะ0068นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ3ถ้วยนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ happy นะคะนะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะมีโอกาสกินเลี้ยงมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะเฉลิมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะหรือกินทานเกี่ยวกับในครอบครัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ9ดาบนะคะพักผ่อนน้อยช่วงนี้นะคะหลับไม่ค่อยสนิทหรือว่าเขาเรียกว่ากังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะเขาเรียกว่าเครียดไปก่อนกังวลใจไปก่อนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ2ไม้เท้านะคะจะทำอะไรช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องมีคู่หูนะคะต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้หรือเรียกว่าต้องมีคนคอยช่วยเหลือได้ด้วยนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ เรียกว่างานบางอย่างเราอาจจะต้องมี คนช่วยคนคิดนะคะมันบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ คิงไม้เท้านะคะนะการงานนะคะช่วงนี้ใครรองานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะนะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะการงานเรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีหรือการงานที่ทำอยู่แล้วก็ยังมีความมั่นคงนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนนะคะเจอกันในสายงานบางคนมีแม่สื่อแม่ชักมีเพื่อนแนะนำ ให้รู้จักได้ด้วยนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่นะคะโชคลาภจากไพ่24มีเลข3920นะคะ3920คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะคนวันพุธช่วงนี้นะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการ เขาเรียกว่าไปวัดบางคนอยากทำสมาธิหรือว่าไปนั่งสมาธินะคะนะไปสวดมนต์นะคะเรียกว่าจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันพุธจะมีสติที่มากขึ้นมีความรอบคอบที่มากขึ้นนะคะใจเย็นมากขึ้นนะคะ รวมทั้งจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่เป็นข่าวดีนะคะหนึ่งถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ The World นะคะความสุขนะคะนะช่วงนี้เขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครทำวีซ่าคิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือบางคนไปเที่ยวก็ได้ไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะไปพักผ่อนนะคะก็ได้นะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีรวมทั้งจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงการงานใครรองานอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีโอ๊ยดวงดีนะคนวันพุธ คิงเหรียญดวงเฮงนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ผู้ชายนำความสำเร็จมาให้ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะก็วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารประสบผลสำเร็จนะคะนะเรียกว่าจะได้ดีนะคะนะมองโดยรวมการงานการเงินนะคะโดดเด่นนะคะ เรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้มีเงินใหญ่เข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์หรือว่าทางโซเชียลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะหรือเขาเรียกว่าแถมอาจจะแถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะส่วนโชคลาภนะคะสมุดเงินเก็บธนาคารจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข0110นะคะ0110นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเจ้าชายดาบนะคะคนวันพฤหัสนะคะวันนี้จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะนะเขาเรียกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะชอบทำอะไรที่เร่งรีบนะคะนะจะเดินหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่การตัดสินใจที่รีบร้อนนะคะการตัดสินใจที่รวดเร็วนะคะนะเราก็ต้องใจเย็นนะคะ รวมทั้งนะคะมีโอกาสเดินทางแบบกระทันหันได้ด้วยบางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่เป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้เราเครียดได้หรือเรียกว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสให้ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ บางคนเป็นบุตรหลานบางคนเป็นลูกน้องบริวารก็ได้นะคะ The Fool การเดินทางแบบกระทันหันนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะทำงานไปด้วยหรือว่ามีโอกาสพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Sun แต่คุณก็ดวงดีอยู่นะ The Sun เขาเรียกว่าความโชคดีนะคะความดวงเฮงนะคะ สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะรวมทั้งจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะดีนะคะ นะ The Sun ขึ้นมาเขาเรียกว่าสิ่งดีๆนะคะใครรองานอยู่ก็จะได้งานอาจจะเป็นงานที่มั่นคงหรือว่ามีชื่อเสียงหรืออาจจะทำอยู่แล้วเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนะคะเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้หรือว่าได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าคนมีแสงนะคะในหน้าที่ของการงานนะคะ 9ถ้วย happy มีความสุขอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารมักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะเขาเรียกว่าการกินการทาน happy มีความสุขนะคะการเงินมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากใช้อะไรก็จะใช้หมดไปไม่เป็นไรหาใหม่ได้บางคนมักจะคิดแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวด้วยความไม่ระวังนะคะของมีคมมีดบาดก็ต้องระวังนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสเกี่ยวข้องกับสายตานะคะบางคนสายตาไม่ค่อยชัดนะคะหรือว่าแม้แต่กระทั่งคนอายุน้อยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะสายตานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ รวมทั้งมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารด้วยนะคะแต่ใครที่ตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ต้องระวังการเดินนะคะ นะการเดินนะคะสะดุดนะคะมีโอกาส เขาเรียกว่าเจ้าชายดาบข่าวไม่ดีนะคะมีโอกาสแท้งหรือว่าทำให้เรา เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ด้วยต้องระวังเลยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะจะมีคนที่มีอายุน้อยนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะหรือเรียกว่าช่วงนี้คนโสดให้หาเวลาออกเดินทางไปพักผ่อนบ้างมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจในสถานที่ ก็เขาเรียกว่าข้างนอกนะคะได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข0099นะคะ0099นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Empress ผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะคนวันศุกร์เองก็จิตใจดีงามนะคะ นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มี ใจบุญนะคะจิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ถ้าเป็นคุณผู้ชายเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาดูแลหรือคุณแม่นะคะนะคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเราก็ได้ด้วยนะคะหนึ่งดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะมุ่งมั่นนะคะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จหรือใครที่คิดอยากเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จแต่ทุกอย่างเราก็ต้องลงมือทำแค่คิดมันก็ไม่ได้นะคะเขาเรียกว่า ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยตัวของเรานะคะ6เหรียญนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะหรือช่วงนี้คนวันศุกร์จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะหยิบยืมการเงินนะคะโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารหรือคนรอบข้าง นะคะคนที่เราเขาเรียกว่าอาจจะเป็นญาติหรือคนที่ เรารักคนที่เราเป็นห่วงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าเขาเรียกว่าวันนี้งานเยอะเหนื่อยๆกับงานนิดนึงนะคะหรือว่า รักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของความรักคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันหรือมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดคุณผู้ชายนะคะจะเจอคน เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะมีโอกาส เป็น ไปเจอผู้หญิงที่ จิตใจดีนะคะ อารมณ์ดีใจบุญนะคะได้นะเขาเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของผู้ชายนะคะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3169นะคะ3169นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์เจ้าชายดาบช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ เรียกว่ามีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะเรียกว่าคนวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะ ทำอะไรค่อนข้างใจร้อนคิดเร็วทำเร็วให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ นะเราก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะการเดินนะคะก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบเหมือนกันนะคะ 7ไม้เท้าการงานนะคะ ขยัน หรือว่าใครที่รองานอยู่ก็ต้องใช้ความขยัน ต้องใช้ความเพียรพยายาม ต้องใช้ความกระตือรือร้นนะคะ ความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะ นะใครที่อยากสมัครงานหรือว่า ถ้าเราอยู่เฉยๆนะคะ มันก็ไม่ได้นะคะนะเขาเรียกว่าต้องขยันเฮกตีตัวเองนะคะ และความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะ Justice นะคะ จะทำอะไรช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ หรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The World นะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา เกี่ยวข้องกับ วีซ่า เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ จะได้รับข่าวดีโดดเด่นนะคะนะหรือว่างานออนไลน์โซเชียล โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพระวังการเดิน สะดุดหกล้ม ชนโน่นชนนี่นะคะ ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ด้วยความไม่ระวังนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ทางออนไลน์โซเชียลนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติ หรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจาก หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24หมายเลข0711นะคะ0711นะคะ นี่คือดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ